สวัสดีค่ะ FC ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2นะคะพี่น้องที่เฮาได้ปลูกทุเรียนนะคะในแปลงในเนื้อที่3ไร่เนี่ยค่ะพี่น้องบริเวณด้านหลังนี้เนาะ คลิปนี้เฮาจะพาพี่น้องมาดูแลทุเรียนปลูกใหม่นะคะเป็นทุเรียนเล็กเนาะทุเรียนปลูกใหม่โดย มือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะคะก็ปลูกได้2สัปดาห์แล้วที่นี่ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูแลกันต่อเราจะเห็นหยังนะคะพี่น้องเนี่ยเบิ่งด้านหลังนะคะ ก็คือถังฉีดเราจะมาฉีดพ่น ป้องกันเชื้อราใน ต้นทุเรียนนะคะซึ่งหน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะหน้าฝนมันกะ เฮ็ดให้ ต้นทุเรียนน่ะเกิดมีเชื้อราในดินหรือว่าในต้นของทุเรียนได้ง่ายนะคะพี่น้องเราก็ต้องมาป้องกันไว้แน่นะคะซึ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เฮานำมาฉีดมื้อนี้เฮาจะมีเพิ่มก็คือในส่วนของน้ำส้มควันไม้นำเพราะว่ารู้สึกว่าจะมี มดมีแมลงนะคะขึ้นไปเกาะ ตามใบของทุเรียนหน่อยนะคะพี่น้องซึ่งมันอาจจะใบมันอาจจะหวานหรือจังไดอันนี้บ่แน่ใจนะคะพี่น้องแต่ว่า มดแมลงนี่ก็ จะนำพาในส่วนของเพลี้ยมานะคะพี่น้องเราก็ต้องป้องกันไว้มื้อนี้เราก็เลยมีเพิ่มในส่วนของน้ำส้มควันไม้เข้าไปนำนะคะพี่น้องหน่อยนึงบ่ได้ใส่หลายนะคะเดี๋ยวเราจะไปฉีดกันเลยเนาะมื้อนี้ กะ ในส่วน ฉีดป้องกันเชื้อรานี่เราต้องฉีดทุกสัปดาห์ค่ะพี่น้องสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะทุกสัปดาห์จนกว่า ก็คือฉีดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปฉีดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดทั้งใบทั้งลำต้นทั้งดินเลยค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เฮาปลูกจากการเพาะเมล็ดเพื่อเฮาจะเอาไว้ เสริมรากนะคะพี่น้อง มันก็จะซีมืดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้เขาปลูกต้นคู่ไว้แล้วค่ะ เนี่ยนะคะพี่น้อง สองต้นนี้ก็คือเราปลูกเป็นต้นคู่ไว้แล้วเนาะก็คือมันเต็มพื้นที่แล้วเราก็ปลูกต้นคู่แต่ว่าอีก ประมาณเดือนกว่าเดี๋ยว เจ้าของสวนมันก็จะเอา อีกชุดหนึ่งนะคะมาลงปลูกต้นคู่ในสวนที่ ยังบ่ทันได้ปลูกต้นคู่นะคะ ซึ่งสวนนี้ก็คือเป็นสวนที่เราจะปลูกเป็นทุเรียนแบบต้นคู่นะคะพี่น้องระยะห่างกะ ประมาณ2 เมตรนะคะต่อต้นเนาะ ต้นที่มันคู่เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าระยะห่างจริงๆอ่ะ จากช่วงหนึ่งไปหาอีกช่วงหนึ่งก็คือ8 คูณ 8 เมตรนะคะ ต้นน้อยๆนี่เพิ่น เป็นต้นที่เพิ่นเสียบยอดเองนะคะพี่น้องเสียบยอดเองเนาะบ่ได้ซื้อต้นพันธุ์มาจาก ทางสวนนะคะ การฉีดนี่ก็คือ ฉีดในส่วนของไตรโคเดอร์มานี่ก็คือเขาจะ ฉีดช่วงตอนแลงนะคะพี่น้อง ตอนแลงๆเนาะเพราะว่า พวกแมลงพวก เพลี้ยนี่มันก็จะหากินตอนแลงๆนะคะ ซึ่งตอนแลงนี่คือเป็นเวลาที่เหมาะสมที่เขาจะฉีด พวกนี้นะคะ ค่ะพี่น้องกะเสร็จสิ้นภารกิจในการ ฉีดพ่นนะคะ ป้องกันเชื้อราเนาะก็คือเราฉีดพ่นในส่วนของ เชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นสารชีวพันธุ์ที่ ป้องกันเชื้อรานะคะเชื้อราในดินเชื้อราในส่วนของทุเรียนนะคะซึ่ง เราได้ฉีดทุกๆสัปดาห์นะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2หลังจากที่เราปลูกนะคะพี่น้องกะ จบภารกิจของสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์ที่3เราก็จังมาฉีดกันอีกที่หนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ